ไปดูทางด้านมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานกันบ้างนะคะ ได้จัดพิธีเทกระจาดซิโกค่ะ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงวิญญาณไร้ญาติ แล้วก็เตรียมที่จะมีการแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับชุมชนต่างๆด้วยค่ะ ที่มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานได้มีการจัดพิธีเทกระจาดค่ะ ซึ่งเป็นพิธีกรรมจีนอย่างหนึ่งที่นิยมจัดขึ้นในเทศกาลต่างๆ หรือเรียกกันว่าซิโก เป็นพิธีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อทำบุญแด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และสัมภเวสีไร้ญาติทั้งหลาย โดยได้มีคณะกรรมการมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมา และประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะ
สำหรับพิธีนี้นะคะมีความเชื่อกันว่าในเดือน 7 เป็นช่วงที่ประตูนรกเปิดเพื่อให้ดวงวิญญาณ ทั้งที่มีญาติและไม่มีญาติได้มาเยือนโลกมนุษย์ เพื่อมาเยี่ยมลูกหลาน และเพื่อขอส่วนบุญ โดยพิธีกรรมนั้นนะคะจะเริ่มจากอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสวดมนต์เวียนธูปบางที่ 7 วัน บางที่ 3 วันจนถึงวันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นพิธีโปรดสัตว์และเผากระดาษเซ่นไหว้ ซึ่งพับเป็นภูเขาเงินภูเขาทองให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ และดวงวิญญาณไร้ญาติด้วยค่ะ
เมื่อเสร็จพิธีแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการแจกทานหรือข้าวสารอาหารแห้งเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ ก็จะแจกให้กับผู้ยากไร้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีโควิดเขาก็จะแจกกันอยู่ที่มูลนิธิ ประชาชนก็จะไปเข้าคิวรอรับข้าวของเหล่านี้เป็นจำนวนมากนะคะ แต่ตอนนี้เกิดโควิด -19 ขึ้นมา ทางมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานจึงเตรียมที่จะนำของที่ได้รับบริจาคเหล่านี้ค่ะ ที่ได้มาจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยไปแจกให้กับชุมชนต่างๆในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มแจกในวันจันทร์นี้ 30 สิงหาคมเนี่ยแหละค่ะ